อ่ะ เข้าบ้านดีกว่า เรามาดูกันนะครับ ถึงบ้านแล้ว มาดูเกิดอะไรขึ้น นี่ ว่าไปทำอะไรมา โอเค ถึงบ้านแล้ว โอเคครับ จุ๊บๆ
มาเริ่มกันเลย ล้อหลัง ล้อหน้า แล้วก็ไปที่ร้าน ทำการเอาโช้คเปลี่ยนใหม่ ล้อ ยางใหม่ เปลี่ยนยาง ถอด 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 ใส่ ถอด ใส่ ถอด ใส่ ถอด ใส่ อ้าว ผ้าเบรกหลังหมด เอาใหม่ ของใหม่มาเลย เบนดิกซ์ โอเค จบแล้ว จุ๊บจุ๊บ